โจเซฟ จอห์น โรเซนทัล ช่างภาพจากสำนักข่าว AP ชาวอเมริกัน ได้บันทึกภาพถ่ายแห่งประวัติศาสตร์ ขณะที่กลุ่มทหารอเมริกัน 6 คนกำลังช่วยกันปักธงชาติสหรัฐอเมริกาลงบนยอดเขา และในอีก 2 วันต่อมา ภาพถ่ายนี้ก็ปรากฏอยู่ในหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในสหรัฐอเมริกา กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และการต่อสู้เพื่อประเทศชาติ ที่กองทัพและรัฐบาลสหรัฐได้นำมาใช้ประชาสัมพันธ์ กระตุ้นให้ประชาชนชาวอเมริกันได้รู้สึกฮึกเหิม และเกิดความรักชาติมากขึ้นไปอีก รวมทั้งการันตีในความสำเร็จของกองทัพ ที่ได้สร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชน ที่จะยังคงให้การสนับสนุนในการทำสงครามต่อไปให้ถึงจุดจบ และรอคอยชัยชนะที่กำลังจะมาถึงในเวลาอีกไม่นานหลังจากนี้ ภาพถ่ายของโจเซฟมีชื่อว่าการปักธงที่อิโวจิมะ ได้รับรางวัลพูลิตเซอร์สำหรับภาพถ่ายที่เป็นดังสัญลักษณ์ของสงครามโลกครั้งที่ 2 กลายเป็นหนึ่งในภาพถ่ายสงครามที่โด่งดังเป็นที่รู้จักมากที่สุดในศตวรรษที่ 20